ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้หมายเลขซีเรียลครับ เวลาเราเล่นอยู่ทุกวัน พวกคุณอาจจะเห็นแล้วก็ได้ครับ ว่าเวลาผมสอนโหลดยันดีเลยหรือว่ารีวิวเอฟเฟกต์อะไรไปอย่างงี้มันจะขึ้นมาตลอดเนี่ย มันเป็นเฉพาะนั่นขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วเราก็จะมาแก้กันนะฮะ ถ้ากดกลางกระบาดไป มันก็เห็นไหม มันก็จะให้ขึ้น ใส่หมายเลขซีเรียลฮะ แต่ผมมีส่วนชื่อ เราจะตั้งว่ายังไงก็ได้ KH อะไรอย่างนี้ แต่ก่อนอื่น ตั้งมั่ว เอ้ยใส่นามสกุลก่อนนะครับ อีเมลต้องลงด้วย Hotmail นะครับ สมมติอีเมลผม P H แล้วก็ dot host mail นะครับ dot com dot com นั่นเอง ส่วนหมายเลขซีเรียลนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครมองไม่เห็นชัด ผมจะลงไปเขียนให้ดู แล้วก็คัดลอกไปได้นะครับ ลงไปเขียนได้ให้ดูตรงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็คัดลอกไปได้เลย นี่นะครับ หมายเลขซีเรียลแล้วก่อนอื่นถ้าเราใส่แล้ว เราต้องกดปิด Wi-Fi ก่อน ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้นะครับ แล้วก็กดตกลงไป ได้แล้วครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ